ลักษณะของสิ่งที่มีนะคะ เพราะสิ่งที่มีเนี่ยที่หลากหลายมาก เพราะลักษณะของสิ่งนั้นสิ่งนั้นต่างหากที่แสดงความต่าง ไม่ใช่สิ่งเดียวกัน ด้วยเหตุนี้นะคะ จึงเป็นคำสามคำรวมกันว่าปรมะอัตถธรรมะ ที่เราได้ยินบ่อยๆว่าปรมัตถธรรม หมายความว่าสิ่งที่มีนี่แหละ ใครก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ อธิบายเพิ่มเติมให้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครเลย เป็นใหญ่จริงๆนะคะ เป็นปรมัตถธรรม เพราะฉะนั้นธรรมะทั้งหมด ธรรมะแต่ละหนึ่งเป็นปรมัตถธรรม คือเข้าใจแม้แต่คำที่เราได้ยินนะคะ ว่าหมายความว่าอะไรล่ะ แล้วทำไมธรรมะเป็นปรมัตถธรรมล่ะ ก็เพราะอย่างนี้สิจึงเป็นปรมัตถธรรม เพราะเหตุว่าใครก็เปลี่ยนลักษณะนั้นให้เป็นอื่นไม่ได้ และอภิธรรมะ ลึกซึ้งอย่างยิ่ง ละเอียดอย่างยิ่ง นะคะ นอกจากจะเป็นธรรมะซึ่งเป็นปรมัตถธรรม ยังเป็นอภิธรรมะด้วย เพราะฉะนั้นถ้ามีคนเขาบอกว่าเขาจะเรียนธรรมะ แต่เขาไม่เรียนพระอภิธรรม ถูกไหม เรียนยังไงคะ เรียนธรรมะแล้วไม่ไม่เรียนอภิธรรม ก็ธรรมะนั่นแหละเป็นอภิธรรม แล้วจะไม่เรียนอภิธรรมได้ยังไง แต่เข้าใจหรือเปล่า เพราะไม่เข้าใจจึงกล่าวอย่างนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นบางคนถึงกับบอกว่าตัดคัมภีร์อภิธรรมออกไปได้เลย มีแต่พระวินัยกับพระสูตร พูดได้ยังไง ก็ในเมื่อทุกอย่างเป็นธรรมะ ซึ่งเป็นปรมัตถธรรม เป็นอภิธรรม เอาอะไรออกไปไหนได้ยังไงคะ มีใครสามารถเอาอะไรออกไปได้จากที่นี่ที่เกิดแล้ว เพราะฉะนั้นการศึกษาต้องเป็นไปตามลำดับ